คนสองหัว
หัวอยู่นู่นครับ
คุณครับ นอนผิดที่ฮะ เดี๋ยวลงมานี่ก่อนครับ มาทำอะไรครับ
ผ่าตัดแปลงเพศค่ะ
ตอนนี้เราเป็นอะไรตอนนี้
ผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายแต่ใจหญิงเขาเรียกว่า
ใช่ ชายหญิงชายชาย
กระอะไรนะกระ
กระโดด
กระอะไรคะ
กระ
เขาเรียกกันว่ากระเทย หรืออีกคำหนึ่งต่อเต่า
ตูด
ตุ๊ด ไหนลองเดินที่ลองเดินดิ แต่ มึงเดินเหมือนตัวการ์ตูนน่ะ โอเคขึ้นเตียงเลยครับชื่ออะไรครับเนี่ย
เฮอริเคน
ชื่อเล่นใช่ไหมเฮอริเคนเนี่ย
ใช่ครับ
ชื่อจริงแล้วครับ
ชื่อกองกระจิงกิ่งอาจรครับ
มึงคิดว่าคนทั้งประเทศมึงนั่งคุยก่อน ชื่อจริง
กองขจิงกิ่งขจอง
ชื่อจริงชื่อว่า
กองขจิน
นามสกุล
กองขจิน
ชื่อจริงเราชื่อว่าอะไร
กองขจินกิ่งขจร
นามสกุล
กิ่งขจร
ชื่อกรขัดจิน
ใช่
นามสกุลกินขจร
กิ่ง ใช่
พ่อแม่มึงอยู่ไหนเนี่ย เอานามสกุลมาเป็นชื่อเป็นผวนเอา นอน กูไม่ฮื้อหรอก อะไร ก็มึงไม่หนุนหมอนให้พอดี มึงเป็นผู้ช่วย ทีหนึ่งแต่มึงมามึงไม่เคยช่วยกูเลยเนี่ย ทางนู้นบอกกูไม่ไหวแล้วใช่กูก็ไม่ไหวกับมันแล้ว ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องผ่าหรอก กั้นใจหน่อยนะ เดี๋ยวหมอจะดีดก็หลุดแล้วล่ะ เฮ้ย คือตั้งใจแล้วใช่ไหม
ตั้งใจ
คนไข้ตายแล้ว เร็วๆหน่อย เดี๋ยวฉีดยาชาให้นะ
เข็มมันใหญ่จัง
เฮ้ยขอคนไข้ เป็น รถดมอีกทีนะ ทำไป กำลังสะสมชื่อเสียงอยู่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า ศัลยกรรมให้สวย มึงอย่าทำหน้าอย่างนี้กูสงสารมึง โอเคครับ อันนี้นอนคว่ำนอนคว่ำก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะลุกขึ้น เอา ไม่ใส่อ่ะ มึงรู้จักคำว่าเหนื่อยใจไหม โอเค เห็นไหม ไปไหนก็ไปไป ถูกใจไหม
ถูกใจ
โอเค มึง